สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุภูสุคนตอนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์เนาะจ้ะก็มาพ้อกับแอดมิน ในวันอาทิตย์ที่ 7 พฤษภาคม 2566 ซึ่งวันนี้ก็ตรงกับวันเลือกตั้งล่วงหน้าเนาะพี่น้องผู้ใดได้ลงทะเบียนเลือกตั้งไว้ล่วงหน้าก็ไปใส่สิทธิ์ใส่เสียงกันเด้อพี่น้องเด้ออย่านอนนับทับสิทธิ์กันเนาะจ้ะมักไผชอบไผก็เลือกไปเด้อจ้ะก็คือกันกับแนวทางรัฐบาลไทยเนาะพี่น้องเนาะมักไผชอบไผก็จัดไปจ้าสำหรับชุดนี้แอดมินก็ภูมิใจนำเสนอแนวทางของเด็กสุพรรณต่อโดยแนวทางแอดสินโคราช ต่อโดยแนวทางตัวเด่นของอาจารย์ไม้เอกเนาะจ้ะตกท้ายโดยแนวทางของเน่น้อยซื้อหวยยังโยม ก่อนไปรับชมรับฟังแอดมินก็ขอกำลังแห้งใจจากพี่น้องสุภูสุคนเนาะจ้ะด้วยการกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกิ้งกิ้งแจ้งเตือนเนาะจ้ะพี่น้องก็จะได้รับชมคลิปใหม่ๆกันเนาะจ้ะส่วนแอดมินก็จะได้มีกำลังแห้งใจในการทำคลิปต่อไปโดยการกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินจากพี่น้องสุภูสุคนเด้อจ้าเพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเฮาก็ไปรับชมแนวทางกันเลยพี่น้องเริ่มต้นกันที่แนวทางของเด็กสุพรรณกันก่อนเลยจ้ะรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ 16 พฤษภาคม 2566 ซึ่งงวดนี้เพิ่นก็ฟันให้ที่หลัก8จ้ะฟันให้หลัก 8 ต่อโดยโต๊ะอัดให้ไปที่ 81 82 84 และ 89เด้อจ้ะ81 82 84 และ 89 3 ตัวเม็ดเดียวให้ไปที่ 281 จ้า 3 ตัวเม็ดเดียว 281เด้อพี่น้องเด้อแนวทางเด็กสุพรรณไปเบิ่งแนวทางชุดต่อไปก็เลยจ้าซึ่งก็เป็นแนวทางของแอดสินโคราชเนาะจ้ะแนวทางชุดร่วมออมสินรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ 16 พฤษภาคม 2566 งวดนี้ก็ให้ตัวเด่นไปที่ 7 กับ9เด้อพี่น้องเด้อเด่นวิ่ง 7 กับ9เนาะจ้ะจุด 3 ตัวที่ให้มาก็คือ 576 679 293 และ 396จ้ะต่อโดยแนวทางชุด 2 โตขึ้นเหนือล่องใต้เนาะจ้ะนั่นก็คือหลัก 7 ก็มี 75 76 และ 79จ้ะต่อด้วยหลัก9 92 93 และ 96เด้อพี่น้องเด้อหลัก 7 75 76 79หลัก 9 92 93 และ 96 แนวทางออมสินรัฐบาลไทยแอดสินโคราช ไปเบิ่งต่อกันอีกหนึ่งชุดเนาะจ้ะซึ่งก็เป็นแนวทางของอาจารย์ไม้เอก ซึ่งเพิ่นก็ได้ปล่อยโตเด่นมาให้ก่อนเนาะจ้ะแนวทางรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ 16 พฤษภาคม 2566 ซึ่งเพิ่นบอกว่าตัวเด่นงวดนี้ที่สิมานี่ก็มีหลัก0หลัก5หลัก6แล้วก็หลัก8เด้อพี่น้องเด้อ0 5 6 8สิมาตัวใดตัวหนึ่งเนาะจ้ะพี่น้องก็ลองไปจับวินกันเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นก็ลงให้ในวันที่5พฤษภาคม 2566 มาเบิ่งต่อกันที่แนวทางของเณรน้อยซื้อหวยยังโยมกันต่อเลยจ้ะแนวทางรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ 16 พฤษภาคม 2566 เพิ่นก็ได้ให้ชุด 3 โตเม็ดเดียว 715เด้อพี่น้องเด้อ715 ต่อด้วยแนวทางชุด 2 โต 15 50 และ 03 จ้ะ15 50 และ 03 ต่อด้วย 3 โต 150 จ้า 715 150 15 50 และ 03 แนวทางเณรน้อยซื้อหวยยังโยม แคปไว้เบิงจดไว้เบิงเด้อพี่น้องเด้อแอดมินรวบรวมข้อมูลมาให้เบิงแล้วก็เก็บไว้พินิจพิจารณากันเนาะจ้ะเพราะว่าจะเป็นแนวทางของเด็กสุพรรณแอดสินโคราช โตเด่นอาจารย์ไม้เอกเณรน้อยซื้อหวยยังโยม แคปไปเบิงจดไปเบิงเอาไว้เทียบตัวเลขในการเลือกซื้อ lottery กันเด้อพี่น้องเด้อ ท้ายนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับรู้ข้อมูลอย่างมีสตินะจ๊ะเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อจ้ะทางช่องบ่สนับสนุนการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด้อพี่น้อง และแอดมินก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักนำเด้อจ้า การลงทุนมีความเสี่ยงสูง พี่น้องก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆเด้อจ้าซื้อตามกำลังทรัพย์ซื้อตามพื้นดวงของเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อจังสิถือแอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโชคดีแห้งๆปังๆรับทรัพย์ตลอดปี 2566 กันเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอโตวลาพี่น้องไปส่ำนี้ก่อนเด้อจ้าแล้วจังกลับมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีจ้า